สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ เชื่อและวางใจในพระคริสต์ผู้สถิตอยู่ในท่าน ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า ได้บอกว่า จงให้อุปนิสัยและความประพฤติของท่าน ห่างไกลจากการรักเงิน และความโลภทั้งสิ้น จงพอใจในทุกสิ่ง ทุกสถานการณ์ที่มีอยู่ และเป็นอยู่ในขณะนี้ ทั้งในโลกวิญญาณและโลกวัตถุนี้ จงเชื่อและวางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้าได้ตรัสว่า เราจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า เหมือนเป็นลูกกำพร้า เราจะไม่มีวันละทิ้งเจ้า ปล่อยให้อยู่ตามลำพัง เราจะไม่ทำให้เจ้าต้องผิดหวังอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัสว่า พระองค์จะไม่ละเราให้อยู่ลำพัง ไม่ทอดทิ้งเราให้เป็นลูกกำพร้า เมื่อก่อนเราเป็นคนบาปไม่มีพระเจ้า แต่ตอนนี้เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พระองค์จะไม่ทอดทิ้ง พระองค์จะดูแลเอาใจใส่ ประคับประคองเรา ดังนั้นให้เราพอใจ คือมีความสุขได้ เพราะว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในฉัน ฉันพอใจแล้ว ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รออีกแป๊บหนึ่ง ชั่วขณะเดียวเท่านั้นเอง ที่จะอดทนรอคอย ที่จะได้รับพระเกียรติสิริ ร่วมกับพระเยซูคริสต์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นั่นเอง มาร่วมกันประกาศความเชื่อและวางใจในพระคริสต์ ในการทรงนำของพระองค์ในวันครบรอบ สามสิบ ปีคริสตจักรอภิสุทธิสถาน Holy of Holies ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ ร่วมกันร้องเพลงขอบคุณเหลือเกินแด่พระเยซูคริสต์ของเรา ขอบคุณเหลือเกิน เราร่วมกันร้องเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสรรเสริญ ขอบคุณเหลือเกินที่พระองค์พาเรามา ประคองเรามาจนวันนี้ด้วยรักและความเมตตา ไม่ว่าเราจะอ่อนแอสักเท่าไหร่ ในวันที่ล้ม พระองค์ทรงก้มพยุงไว้ วันที่ร้องไห้ พระองค์คอยเช็ดน้ำตา ในวันที่โลกทั้งโลกดูหมดหวัง วันที่ใจเราเหนื่อยอ่อนล้า แต่พระองค์ทรงแบกเราขึ้นบ่าต่อไป ขอร้องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทานซึ่งความหวัง นมัสการพระองค์ด้วยหมดสิ้นสุดหัวใจ ขอบพระคุณความรักมากมาย ที่ไม่มีที่ไหน ที่จะรักเราเหมือนที่เราได้รับจากพระเยซูผู้นี้ พระเจ้าอวยพระพรครับ